บริษัทในไทยซื้อโปรแกรมเพื่อประกอบกิจการสปาจากต่างประเทศ โดยโอนเงินไปให้บริษัทต่างประเทศ สอบถามว่าบริษัทผู้จ่ายเงินต้องนำส่งภพสามหกและภงดห้าสี่ใช่หรือไม่ บริษัทในไทยมีสัญญาจ้างงานกับคนต่างชาติที่จ้างให้ทำงานที่บริษัทลูกนะครับวงเล็บสาขาที่มาเลเซีย ต้องหักหน้าที่จ่ายหรือไม่คะ บริษัทในไทยเป็นผู้จ่ายค่ะ ขอคำแนะนำด้วยการบันทึกภาษีอสังหาเมื่อบริษัทจำกัดขายบ้านให้ลูกค้า แล้วลูกค้าได้เงินส่วนต่าง แต่ขอเปลี่ยนจากของแถมเนี่ยเป็นเงินสดแทน ทางโครงการต้องนำส่งภาษีไหมคะ และจะบันทึกภาษีอย่างไร บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายแบบไหน บริษัทในไทยซื้อโปรแกรมเพื่อประกอบกิจการสปาจากต่างประเทศ โดยโอนเงินไปให้บริษัทต่างประเทศสอบถามว่าบริษัทผู้จ่ายเงินต้องนำส่งภพสามหกและภงดห้าสี่ใช่หรือไม่ ประกอบกิจการสปาเนี่ยมันอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ฉะนั้นเราซื้อโปรแกรมมาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ โปรแกรมเนี่ย ก็ต้องดูว่าโปรแกรมเนี่ยมันเป็น โปรแกรมเข้าเงื่อนไข สี่สิบวงเล็บสองไหมไอ้สี่สิบวงเล็บสามไหมนะครับ ถ้าเราจะต้องนำส่งภงดห้าสี่เนี่ยมันจะต้องการจ่ายเงินเพื่อ สี่สิบวงเล็บสองถึงวงเล็บหกนะครับ ถ้าโปรแกรมนี้เนี่ยมันกลายมาเป็นลิขสิทธิ์ นะครับ มันก็จะต้องหักไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนำส่งด้วยแบบภงดห้าสี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดโปรแกรมนี้มันเป็นการขายสินค้าโดยทั่วไปนะครับ เป็นโปรแกรมที่ซื้อขาดเลย มันก็เป็น สี่สิบวงเล็บแปด ก็เหมือนซื้อสินค้า ฉะนั้นก็ไม่ต้องหักหน้าที่จ่าย ฉะนั้นพี่จูก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าโปรแกรมนี้เนี่ยมันเป็นโปรแกรมลิขสิทธิ์ไหมนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมลิขสิทธิ์นะครับ มีมีสิทธิ์ แต่ถ้าเกิดเป็นการถ้าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ก็ต้องหักแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการซื้อขายขาดเลยนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็น เรื่องของสิทธิ์นะครับ ก็ถือเป็นการขายสินค้าก็ไม่ต้องหักนะครับ เป็น สี่สิบวงเล็บแปด ส่วนการนำส่งภพสามหกไหมนะครับ ก็ต้องนำส่งนะครับ เพราะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะครับ ในรูปแบบคือเขาก็คงจะส่งให้เราดาวน์โหลดนะครับ ก็ต้องนำส่งภพสามหกนะครับ ถ้าเราอยู่ในระบบ ภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วเราก็นำส่งภพสามหกแล้วก็นำมาเป็นภาษีซื้อ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโปรแกรมนะครับ ก็ฝากพี่จูดูในเรื่องของ ว่ามันเป็น ลิขสิทธิ์หรือเป็นสินค้านะครับ บริษัทในไทยมีสัญญาจ้างงานกับคนต่างชาติที่จ้างให้ทำงานที่บริษัทลูกนะครับ วงเล็บสาขาที่มาเลเซีย ต้องหักหน้าที่จ่ายหรือไม่คะ บริษัทในไทยเป็นผู้จ่ายค่ะ ขอคำแนะนำด้วย คืออันนี้ต้องแยกนะครับ เพิ่งถกประเด็นนี้กับทางอาจารย์แบงค์นะครับ คือเราต้องแยกก่อนว่าถ้าเกิดว่า ลูกจ้างเนี้ยนะครับ อยู่ใน เป็นคนไทย แล้วเราทำสัญญาจ้างในไทยแต่ส่งไปทำงานที่มาเลเซีย นะครับเราจ่ายเงินให้ลูกจ้างที่ทำงานในมาเลเซียให้เราเนี่ยอันเนี้ย เราต้องหัก นะครับ ตามห้าสิบ นะครับวงเล็บหนึ่งเลยก็คือถือว่าเป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บหนึ่งประเภทเงินเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจ้าง ลูกจ้างเราแต่เป็นชาวเป็นชาวมาเลเซียทำงานสาขาเราที่มาเลเซีย นะครับแม้ว่าเราจะจ่ายเงินนะครับก็ยังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับว่าเป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บหนึ่งฉะนั้นไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายนะครับ นะ การบันทึกภาษีอสังหาเมื่อบริษัทจำกัดขายบ้านให้ลูกค้าแล้วลูกค้าได้เงินส่วนต่างแต่ขอเปลี่ยนจากของแถมเนี่ยเป็นเงินสดแทนทางโครงการต้องนำส่งภาษีไหมคะและจะบันทึกภาษีอย่างไรบันทึกเป็นค่าจ่ายแบบไหนนะครับเดี๋ยวนี้ขายบ้านก็ก็มีเยอะนะครับขายแล้วก็ทอนเงินให้กับลูกค้านะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราขายสมมุติว่าเราขายล้านหนึ่งแล้วกันเนาะเราขายล้านหนึ่งนะครับแล้วเราต้องแถมของให้กับลูกค้า หนึ่งแสน บาทแต่ลูกค้าบอกของแถมไม่เอาหรอกนะครับขอเป็นเงินสดแล้วกันเราก็เลยเอาเงิน หนึ่งแสน เนี่ยให้ลูกค้าไป นะครับไอ้หนึ่งแสนที่ให้ลูกค้าเนี่ยถือเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายถือเป็นค่าใช้จ่ายได้นะครับและไม่ต้องหัก ภาษีณที่จ่าย เนาะก็ถือว่าเป็นค่าส่งเสริมการขายส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเป็นค่าใช้จ่ายก็บันทึกเดบิตค่าส่งเสริมการขายแล้วก็เครดิตเงินสดออกไป นะครับก็มีหลักฐานให้ลูกค้าเซ็นรับเงินไว้นะครับก็จัดจากกิจกรรมเนี้ยซึ่งเราทำกิจกรรมแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแถม ของใช้อุปโภคบริโภคที่มันเกี่ยวกับอสังหาหรือเป็นเงินสดนะครับเราก็อาจจะมีแผนเหล่านี้อยู่ในแผนการขายของบริษัทนะครับเอาไว้ตอบสรรพากร นะครับฉะนั้นก็บันทึกนะครับเดบิตส่งเสริมการขายเครดิตเงินสดนะครับไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายนะครับคุณมากิโนนะครับ